오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ข้าวอยู่ที่ MekoBFill นะคะ วันนี้ข้าวจะมาทำอะไรเอ่ย คิดว่าน่าจะเป็นฉีด fat แก้มเหนียงนะคะ แล้วก็โบท็อกกรามให้หน้าเรียวนะคะคลินิกน่ารักมากทุกคนดูดิ ใครกลัวเข็มก็ข้ามไปได้นะคะ แต่ข้าจะพยายามแบบปิดเซ็นเซอร์เอาไว้ คาดว่าน่าจะไม่เจ็บเดี๋ยวฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเนาะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงเขาหรือเปล่าเขาไม่เขาไม่รู้ว่าเขาพูดดังหรือเปล่าพูดดังไหมไม่ดังเลยเหรอพูดเบาเหรอมันอ้าปากกว้างไม่ได้อะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะถ้าเป็นฉีด
เหมือนฉีดสิวไหมคะ
อืมถ้าเป็นฉีดสิวมันจะเจ็บสิวคือมันมันก็เจ็บคนละแบบนะ
<laughs> ได้ละเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังว่าเจ็บหรือเปล่าคลินิกน่ารักมากเข้าถ่ายข้างในได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คลินิกน่ารักมากเลยมีแต่สีชมพูทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังแบบขึ้นเขียงแล้วนะคะเตรียมตัวแล้วพี่เขาบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บใช่ไหมคะ <laughs> หัวเราแบบ
เจ็บ เจ็บน้อยกว่าทำจมูกค่ะ
เจ็บน้อยกว่าทำจมูกก็สบายใจแล้วค่ะสบายใจแล้วค่ะ
ใช่เจ็บน้อยกว่าเยอะ
<laughs> เจ็บน้อยกว่าฉีดสิวไหมคะ
ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นสบายใจละเพราะว่าหนูชอบฉีดสิวแต่หนูยังไม่เคยฉีดพวกอะไรพวกนี้เลยแต่เคยทำแบบทำ Ulthera นะคะ
โอ้ยถ้าทนอัลทราได้อันนี้ก็สบายค่ะ
อ๋อ Ulthera เจ็บกว่าใช่ไหมคะ
เจ็บกว่าเยอะเลยค่ะ
โอเคงั้นสบายแล้ว <laughs> บรรยากาศคลินิกคือน่ารักมากทุกคนดูสีชมพูฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แพ้ยา
ไม่มีค่ะ
ผิวหน้าสองข้างเราเท่ากันไหมคะ
คิดว่าไม่เท่ากัน
มันเป็นยังไง
ข้างนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
อันนี้ทำอะไรมาตรงนี้คะ
อันนี้ตัดปีกจมูก
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는 안 돼. 오늘은 말해볼 거야.
진짜 고백할 거야. 진지해요. 놀라지 말아요. 늘 빨개지는 내 볼 때문에 진지해요. 사랑에 빠진 나
ทุกคนตอนนี้ข้าวก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถามว่าเจ็บไหมก็ <coughs> เหมือนฉีดสิวมากกว่า ไม่ไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่เจ็บเหมือนฉีดยาชา อุ๊ย จะบอกยังไงให้เข้าใจอะไร ไม่ได้เจ็บมากมายอะไรนะคะ ก็วันนี้ที่ข้าวทำไป ข้าวถามคุณหมอมาแล้ว คุณหมอประเมินให้นะคะ ที่ข้าวทำก็มีเป็นโบท็อกกรามนะคะ โบท็อกกรามก็มันจะช่วยให้หน้าของเราเรียวขึ้น โบท็อกเนี่ยจะช่วยให้กล้ามเนื้อของเราอะกระชับขึ้นเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้กรามข้าวเล็กลง แล้วก็ fat แก้มเหนียงนะคะ fat เนี่ยจะไปช่วยสลายชั้นไขมันที่มันแบบห้อยๆเนี่ยเห็นไหม ทุกคนตอนนี้ทุกคนยังเห็นว่ามันตุยๆอยู่นะคะ เพราะว่าข้าวเพิ่งทำเสร็จ พอเพิ่งทำเสร็จแล้วมันยังแบบมันยังบวมๆอยู่ เพราะว่าตัวยามันเพิ่งเข้าไปนะคะ นี่ นี่เป็นแบบนี้ ไว้เดี๋ยวข้าวจะขึ้น เดี๋ยวข้าวค่อยขึ้นรูปอัปเดตให้ดูแล้วกันว่า หลังจากนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะมันเป็นยังไง มันลดลงไหม แล้วมันดียังไงนะคะ อย่างที่บอกข้าวทำที่ เมโกบีฟีลนะคะ สา- สาขาสยามสแควร์นะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีหลายสาขาเลย ก็ราคาส่วนเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆนะคะ ก็ให้ทุกคนไปติดตามได้ที่ ไอ จี ของเขาเลย เดี๋ยวเขาจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้นะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเขาจะทิ้งไว้ใต้ description box นี้เนาะ อืม ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บอนชอนนะคะ วาร์ปมา เพิ่งไปฉีด fat มา มาเพิ่ม fat อีกแล้ว อยู่กับทับทิมนะคะ อันนี้ไม่เป็นทับทิมวิเดียวละ ทับทิมหลายวิอยู่ อ่ะพอละ แค่นี้พอ ใครอยากดูทับทิมอีกกดหนึ่งค่ะ ใช้เอสกี่ชิ้นหก ได้นะ
เอาเป็นปีกเนาะอืมเอาหนวดปลาหมึกทอด
หนวดปลาหมึกอย่าทอดกรอบนะคะ
เอาน้ำเปล่าค่ะไม่ไม่ใส่น้ำแข็ง
น้ำเปล่า เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าให้กินน้ำเปล่าเยอะๆ แล้วเมื่อกี้สั่งอะไร โค้กซีโร่ โดยปกติแล้วเวลาเราฉีดโบท็อกซ์นะคะ หรือว่าฉีด fat อะ มันจะเห็นผลประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์หลังทำเนาะ มันจะไม่ได้เห็นผลทันทีขนาดนั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าข้าวมันบวมๆเป่งๆอยู่ก็เพราะว่ามันเป็นยานะคะ ยามันเข้าไปที่หน้าอยู่ มันก็เลยยังบวมอยู่ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นคอนเทนต์แบบว่า vlog พาทุกคนมาฉีดหน้าแล้วกัน ได้ปะ แล้วก็กินข้าว เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ มาแล้วนะคะ ข้าวญี่ปุ่นกับไก่ทอดบอนชอน อืม ถอดแมสได้แล้วค่ะ <laughs> หนวด หนวดหมึกยักษ์ทอดหม่าล่า เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน ถ้าไม่อร่อยจะโทษทับทิม
โอ้ยยังไม่เคยกินหม่าล่า
อืม
อืม
หนวดหมึก หนวดหมึกทอด ใส่ผงหม่าล่า เป็นไง
อืม
<laughs> อื้อ อื้อที่แปลว่าอะไร หนวดหมึกทอด
ได้อยู่
อ่า ได้อยู่ ในฐานะที่เขาเป็นหนวดหมึกทอด เขาก็ทำหน้าที่ได้ดี แต่ราคาค่อนข้างแรง งั้นข้าวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ทุกคนตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินอยู่ที่สยาม สยามอะไร สยามเซ็นเนาะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว vlog นี้ก็น่าจะแค่นี้แหละมั้ง <laughs> เป็น vlog แบบสั้นๆ vlog แบบสั้นมากๆนะคะ พาทุกคนมาแบบฉีดโบท็อกซ์ ไม่ได้พาทุกคนมาฉีด พาตัวเองมาฉีด มาทดลองว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อไปก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปเลยค่ะ
อันนี้ไอจีใครไอจีกี้
ระหว่างใบนี้กับใบนี้ ทุกคนว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนซื้อดีคะ
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요.